อย่าลืมกดติดตามน้องจ๊ะจ๋าตรงปุ่มสีแดงนี้ แล้วจะมีกระดิ่งแจ้งเตือนเมื่อน้องจ๊ะจ๋าออกคลิปใหม่ๆค่ะ
อะไรอ่ะ
เดี๋ยวเราจะแกล้ง จ๊ะจ๋า
พี่เมฆจะ เอาหน้ากากนี้ไปแกล้งจ๊ะจ๋าเหรอ
ใช่แล้ว
มีแผนแล้วเหรอ
มีแผนแล้ว
ดูซิน้องจ๊ะจ๋าเป็นคนที่กลัวผีมากเลยนะ จะกลัวหรือเปล่าหน้าไอ้หน้ากากผีเนี่ย แล้วทำยังไงอ่ะแผนการคือยังไง ฮะ
ไม่บอก
ไม่บอกแล้วจะรู้ได้ไง
เดี๋ยวรอ
ให้ทำยังไงอ่ะเดี๋ยวให้ถ่ายรูปจ๊ะจ๋าไว้ไหม
รอดูบันทึกจ๊ะจ๋าไว้นะ
อ๋อเดี๋ยวแกล้งถ่ายรูปจ๊ะจ๋าไว้ก่อนเนาะ
ใช่แล้ว
อ่ะโอเคโอเคตอนนี้นะคะที่บ้าน มืดมากนะคะสามทุ่มแล้วค่ะตอน เดี๋ยวเราเดี๋ยวให้พ่อออกไป อยู่ข้างนอกประตูนะ แล้วก็ เคาะประตูเรียกจ๊ะจ๋านะดูซิจ๊ะจ๋ามันจะวิ่งหนีหรือเปล่านะ
ลองดูนะ
โอเค โอ้จ๊ะจ๋านี่นะ ทำอะไรอยู่ เล่นเกม เล่นเกมเหรอคะ
เฟดดี้เธอสู้มันได้ไหม้
โอ เล่นเกมเฟดดี้
ไม่ใช่
อ้าวไม่ใช่เฟดดี้เหรอเกมอะไรอ่ะ
เฟดดี้โรบอทที่ไหน
เอาแล้วหายเสียใจแล้วเหรอแมวตายอ่ะ
เฮ้ย
จ๋าเปิดประตูให้พ่อหน่อยแล้วแป๊บนึง
ไหน
เปิดข้างหลังโอ้ยเอาหูฟังออกด้วยเออ นี่อะไรอ่ะ ดูสิตัวอะไรอ่ะ นี่ขอดูหน่อยตัวอะไร ฮะ เอ้ย
น่ากลัว
ตัวอะไรอ่ะมาเคาะประตูอยู่บ้านจ๊ะจ๋าเนี่ยตัวอะไร ตัวอะไรอ่ะ ฮะ ดูสิโอ้ย เปิดประตูเปิดประตูอะไร อะไร อะไร เดี๋ยว
ผีหลอก
อ๋อผีตัวนี้นี่เองแกล้งจ๊ะจ๋าเหรอ ฮะ กลัวหรือเปล่าจ๊ะจ๋า
กลัว
ฮะ ไหนขอดูหน่อยสิ โดนพ่อแกล้งกลัวหรือเปล่า
กลัวค่ะ
โหร้องกรี๊ดเลยใช่ไหม อุ้ย ใช่